การสวดคาถาเสริมทรัพย์ คาถามหาลาภ หรือการอธิษฐานขอให้มีเงินไหล ไหลนองทองไหลมานะเงินไหลนองทองไหลมา โดยไม่ได้ทำบุญเป็นประจำจะทำให้มีทรัพย์มีลาภขึ้นมาหรือไม่ แล้วทรัพย์หรือลาภที่ เราได้มานั้นมาจากไหนคะ เป็นสิ่งที่เราจะได้รับอยู่แล้วในอนาคตแต่เราสวดเพื่อเร่งให้มาเร็วขึ้นหรือเปล่า หรือทรัพย์กับลาภนั้นมาจากการหยิบยืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องการสวดมนต์แล้วดูดทรัพย์เนี่ยนะ ถ้าเอาเป็น เอาเอาผมตอบในสองสองแง่มุมอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันในแง่ที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะฮะในแง่ที่เป็นไปไม่ได้ก่อนนะ ถ้าเราพิจารณาตามหลักกรรมวิบากนะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าหากว่าให้ทานไว้หรือรักษาศีลไว้นะ ในอดีต ในกรรมกรรมดังกล่าวย่อมวางแผนอนาคต ซึ่งก็คือชาตินี้ให้เรานะครับว่าเราจะเป็นผู้มีอันจะกิน เราจะเป็นผู้มีอันจะกินนะเราจะมี ความมั่งคั่ง แล้วก็เกิดในตระกูลที่ดีเกิดในตระกูลที่ไม่ขัดสนไม่อัตคัดนะครับถ้าถ้าเอาตามตามความเชื่อเรื่องของกรรมวิบากเราต้องเอ่อ มองไว้อย่างนี้แล้วไม่การให้เนี่ยไม่ใช่การให้ในแบบที่ว่าเอ่อครั้งสองครั้งแต่ต้องให้เป็นประจำให้ให้ด้วยความสม่ำเสมอหรือถ้าหากวัดกันที่ใจ นะดูโดยภาพรวมเนี่ย ชาติก่อนต้องมีน้ำใจ แล้วก็มีความใสสะอาด นะ น้ำใจคือมีจาคะเป็นผู้มี การทำทานไว้ตลอดแล้วก็ไม่บกพร่องนะเป็นเป็นการทำทานที่ต่อเนื่องทั้งชีวิตนะแล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ ช่อฉนไม่เป็นผู้ที่ผิดศีลข้อสองอทินนาทานนะครับ จะเป็นผู้ที่ไม่มีความบกพร่องในเรื่องของทรัพย์สิน อันนี้เป็นเรื่องของหลักกรรมวิบากแต่ถ้าหากนะเราจะมาคิดว่าสวดมนต์ บทใดบทหนึ่งขอพรจากเทวดาหรือขอให้มีการเร่งรัดเอาทรัพย์สินเงินทองในอนาคตมาให้อันนี้เราต้องเราต้องมองอย่างนี้ก่อนนะว่า บทสวดนั้นต้องมีการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีอิทธิฤทธิ์มากพอที่จะบันดาลทรัพย์สินเงินทองขึ้นมาให้ได้จริงๆซึ่งได้หรือไม่ได้เนี่ยพุทธศาสนาของเราไม่รองรับไม่รับรอง นะถ้าหากจะเชื่อในแนวทางที่ว่าสวดมนต์แล้วเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์ได้ทรัพย์มาโดยที่ไม่เคยทำกรรมอะไรอันสอดคล้องไว้ก่อนเลย นะพระพุทธศาสนาของเราไม่รับรองนะครับขอพูดเป็นกลางๆไว้อย่างนี้ในทั้งในแง่ที่เป็นไปได้และในแง่ที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นไปได้พูดง่ายๆก็คือว่าจะต้องมีอิทธิฤทธิ์หรืออิทธิพลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของคาถานะเกี่ยวข้อง เชื่อมโยงอยู่ด้วยแล้วก็ ท่านจะเอาอะไรเป็นข้อแลกเปลี่ยน หรือว่าจะมี เงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษ นะที่ลึกลับที่มันเหนือธรรมชาติกฎแห่งกรรมวิบากอันนั้นเราต้องเสี่ยงที่จะ ไปไปแลกเอาเองนะครับแล้วก็เราจะไม่สามารถคาดคะเนได้เลยว่าสิ่งที่ท่านนะต้องการเป็นข้อแลกเปลี่ยนนั้นคืออะไร ที่ผมเห็นก็คือคน ที่สวดมนต์นะคาถามหาลาภหรือว่าคาถาดูดทรัพย์คาถาเสริมทรัพย์อะไรทั้งหลายนะก็ยังจนอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็ยังหยิบยืมนะยังเป็นหนี้เป็นสินยังหน้าดำคร่ำเครียดนะแล้วก็ไม่ค่อยจะ คือไม่ค่อยจะขวนขวายเอาทางตรงอ่ะจะเอาทางลัดกันเสมอ มีนะอันนี้เล่าให้ฟังแบบแฟร์ๆนะเคยเห็นที่ว่าสวดมนต์บางบทแล้ว ถูกหวยเห็นเลขนะครับ พูดง่ายๆว่าฝันแม่นแล้วก็ นะจะเข้าใจว่าเป็นเหตุให้เป็นการสวดมนต์เนี่ยเป็นเหตุให้ฝันเห็นเลขจริงๆแล้วการสวดมนต์บางบทนะ หรือว่าการทำสมาธิ สำหรับบางคนนะที่จิตแรงๆหรือว่ามี ความผูกพันกับตัวเลขมากๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้อยู่นะที่จะเกิดการเห็นเลขซึ่งมันเป็นความสามารถของจิตเฉพาะตนน่ะนะจิตเป็นเป็นเรื่องของจิตของคนคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องครอบจักรวาลถ้าหากว่ากฎแห่งการ สวดขอเลขนะเป็นสากลแล้วก็เป็นเรื่องจริง มันจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนแต่นี่เกิดขึ้นกับเฉพาะบางคน ที่เขามีแนวโน้ม ที่ จิตมีความผูกพันอยู่กับตัวเลขอยู่แล้วแล้วก็พอจะมีบุญเก่าอะไรบ้างที่จะให้ได้ลาภก้อนเล็กก้อนใหญ่ส่วนใหญ่นะที่ที่ถูกหวยเนี่ยก็แค่สองตัวหรืออย่างมากก็สามตัวมันไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่อะไรมันไม่เหมือนกับการบันดาลของวิบากกรรมที่มันเหมาะสมที่มันจะให้เรายกชีวิตนะเปลี่ยนระดับชีวิตไป เรื่องของดวงเรื่องของการดูดซับเนี่ยนะอยากจะฝากไว้ว่า เราเข้าไปข้องเกี่ยวกับความงมงายได้ง่ายๆแล้วก็จิตเนี่ยมันใกล้เคียงกับความเป็นอบายมุขได้ ทีเดียวนะครับคือจิตของนักพนันจิตของผู้ที่มีความโลภอยากจะได้เงินเร็วๆอยากจะลงทุนน้อยๆแต่ได้ ก้อนกำไรใหญ่ๆจิตแบบนั้นเนี่ยที่แน่ๆเลยก็คือมีความร้อน แล้วก็มีความโลภมากนะที่จะได้มาแบบไม่สมเหตุสมผล มีแนวโน้มทีเดียวแหละที่จะจมลงไปสู่ความงมงายแล้วก็ ไป ตกลงไปสู่การวอนขอที่มันไม่ใช่สิ่งที่ ตัวเองมีสิทธิ์นะครับ